ทำไมเช้าวันอาทิตย์น้องเฟิร์นต้องมากินข้าวคนเดียวเนี่ย โอ้โห มันมีอะไรอยู่ในจานบ้างอะน้องเฟิร์น
อันนี้เป็นโอโนมิยากิ
โอโคโนมิยากิ ล้นจานเลยแม่ทำให้เหรอครับ มันใส่อะไรบ้างอะครับ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหม แล้วอันหนึงเป็นจานอะไรครับ ไส้กรอก ปรับพื้นฐานวันสุดท้ายปะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า น้องเฟิร์นจะไปโรงเรียนปรับพื้นฐานวันสุดท้ายทันไหม <laughs> เราต้องไปถึงโรงเรียนกี่โมงนะเขาเข้าแถวกี่โมงนะลูก
มาถึงประมาณ7 โมง
ต้องไปถึงมา7 โมงใช่ไหมโอเคไปงั้นกินเลยครับไปกัน โอ้น้องเฟิร์นได้ไปเท่าไหร่เนี่ย
นี่ค่ะ
100ว้าว100 100โอเค
ร้ายซื้อหนมมาเลย
หมดเลยเอาจัดกระเป๋าเลยดีกว่ากระเป๋าจัดยังไงมีอะไรบ้าง
มีร่ม
มีร่มอ๋อร่มใส่กันฝนหน้าร้อนนี่นะแต่หน้าร้อนก็เจอพายุฝนมาแล้วโอ้มีขวดน้ำด้วยเหรอ
ใช่ ก็ขวดน้ำ
ขวดน้ำอย่างเทพ เอาไปเลยรุยโอ้ยนี่คืออะไรเนี่ย พวกนี้ไม่ใช่เหรอลูก
เดี๋ยวก่อนค่ะดูก่อน
ดูก่อนแอบดูกระเป๋าน้องเฟิร์นฟึบ <laughs> เก็บอย่างเร็ว มอเตอร์ไซค์มารับแล้วเร็ว
ใช่ใช่ไหมล่ะ
อ้าวไม่ใช่เหรอเห็นเสียงมอเตอร์ไซค์วิ่งมาหน้าบ้าน <laughs> คิดว่ามอเตอร์ไซค์มารับเฟิร์นแล้ว อะไรเนี่ยเราตามมาดูแฟบ กล่องที่สอง หลุดฟืดฟืดฟืด
นี่ใช้มาตั้งแต่ป.6 เลยนะ
อ้าวเหรอคะอันเก่าอ่ะ
แต่วันนี้อันใหม่แต่ใช้อันเก่าอยู่
ป่ะ เดี๋ยวถุงเท้าอยู่ในถุงเท้า
ก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลยภาควิชามีอะไรบ้าง
ภาษาไทยวิทย์ อังกฤษ สังคมคณิต
ภาษาไทย วิทย์ อังกฤษ สังคม น้องเฟิร์นเรียนมากี่วันแล้วอะลูก ปรับพื้นฐาน
วันนี้วันสุดท้าย
วันนี้วันสุดท้ายนะเรียนมา 7 วันแล้วดิใช่ปะ วันอาทิตย์น้องเฟิร์นต้องมาเรียนนะครับ
พี่มันก็หยุดแม่ก็หยุดพ่อก็หยุด
หยุดกันหมดเลย เฮ้ยพ่อหยุดทุกวันเหรอเฮ้ย
พ่อก็หยุด
หยุดอะไรเนี่ยพ่อต้องมาส่งเฟิร์นอยู่เลย เดี๋ยวต้องมารับเฟิร์นด้วยแล้วเฟิร์นเลิกกี่โมงนะ บ่ายสองนะเดี๋ยวบ่ายสอง
ประมาณนั้นแหละ
บ่ายสองเจอกันแล้วเราจะเจอฝนอีกไหมเนี่ย
เออ
ก็มาเจอฝนเอาหน้าร้อน
ปิดเลย
เปียกเลยน้องเฟิร์นเปียกฝนหน้าร้อน โอ้นี่เอาร่มมาด้วยใช่ไหม
ใช่
พกร่มมาหน้าร้อนใช่ไหม
กันแดดให้กันแดด
เอาไว้กันแดดนะครับเดี๋ยวผิวจะเกรียมใช่ไหม ถึงแล้วโอ้นี่รถโล่งมากโล่งมาก เรามาถึง7 โมงกว่าแล้วน้องเฟิร์นจะไป ต้องไปเข้าแถวก่อนว่า
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจใช่ไหม แล้วเดี๋ยวนี้ข้าวเที่ยงน้องเฟิร์นกินยังไงเราไม่ได้เอาข้าวกล่องมาแล้วใช่ไหม
ไม่กิน
ซื้อกินเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วส่วนใหญ่ซื้ออะไรกินเนี่ย ก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวที่นี่อร่อยมาก อร่อยปกติน้องเฟิร์นไม่ค่อยชอบทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ชอบ
เอาชอบเหรอ
มาม่าไง
อ๋อมาม่าเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เรียก บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
อ๋อมีกึ่งสำเร็จรูปใช่ไหมเราลงตรงไหนเนี่ยเฟิร์นตรงนี้หรือตรงหน้าเรียนตรงนี้ก่อนนะ หน้าโรงเรียนเลยโอเคเพื่อนมาถึงเรียนกันเยอะแล้วนะครับ สวัสดีครับแล้วเดี๋ยวเจอกันบ่ายสองนะครับ ไปลงนะครับลูกบ๊ายบายกันหน่อยน้องเฟิร์นบ๊ายบายกันหน่อย